นี่คือกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดของค่าย Vstarcam ตัวใหม่นะครับ ชื่อโมเดลว่า CS661 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความคมชัดของเจ้าตัวกล้อง นี่นะครับ ชัดมากนะครับ ความคมชัด 3 ล้านพิกเซล เดี๋ยวผมจะลองให้ดูลูกเล่นว่าเจ้ากล้องตัวนี้มีอะไรยังไงนะครับ ลูกเล่น มีไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉิน มีเสียงไซเรน มีไฟหน้ากล้อง แล้วก็คุยตอบโต้กับกล้องได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับของค่าย Vstarcam โมเดล CS661 นะครับ มีครบทุกฟังก์ชันเลย ความคมชัด 3 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องชัดจริงๆ ดูฮะ